เฮ้ย
One left.
105เอ้ยข้างหลังมันปืนกูข้างหลังปืนกู
เฮ้ยเต็ม
Multiple enemies A.
มาเพียบมาเพียบ
เฮ้ยเฮ้ยแบงค์แบงค์ทำไร
Last player standing. Spike down A.
ใช่ปะเนี่ยแบงค์ฮัลโหล โอ้โหโอ้โหโอ้แบงค์ใช่ปะเนี่ย
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเลยเป้า
One enemy remaining.
เฮ้ย ตัวแบงค์เฮ้ยแบงค์โอ้โหแบงค์ แบงค์ถ้าทำใหม่วะ เหี้ย มึงแหลกอยู่คนเดียวเนี่ยมึงทำเหี้ยเนี่ยฮะ โดนโมก
ช่วยด้วย
โอ้กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วไอ้แบงค์ไม่ช่วยล่ะ
Hawk out.
แต่
No peeking.
โอ้กันหลังไอ้เหี้ยโดนหลังคืออะไรหึกันแบบไหนเนี่ยไอ้สัตว์ กันพ่อมึงสิ อยู่ซ้ายหมดแล้วเออ
One enemy remaining.
ซ้าย
Last player standing.
โอ้ยออฟเลยไอ้เหี้ย
30 seconds left.
เหี้ยแล้วรู้ว่าออฟกูไม่พีเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยแขนโพเฮ้ย กันหลังเหี้ยโดนหลังยิง
All right, lucky socks.
One enemy remaining.
My ult is ready.
แพนดิ้ง แพนดิ้ง
Spike planted. Here. Gun here.
อยู่นี่หน้ากูนี่เหี้ยทีพ่อมึง
Right
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยสแตร์เนี่ยสแตร์เนี่ย
Thrifty.
เออ โดนเลือดคน มาดิ มาดิเฮียมาดิ สัตว์ killing machine อ่ะตั้งจากสังหา เดินชนแล้วเพื่อนกูไม่สนหรอกมาดิ
One enemy remaining.
นี่ไงเทรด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 เพื่อนเทรด แพนดี้แพนดี้เฮีย มาดิเพื่อนกูโดน
ไอ้เฮียกูแกกับพ่อมึงมึงสู้กูไม่ได้
I'm no doctor.
แบงค์ตายเออตายก่อนมั้งแบงค์วิ่งแบงค์ต้องวิ่ง
Player standing.
ไอ้แบงค์มึงเดินทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัสใช่ไหม
ไอ้แบงค์เดินก่อน
One enemy remaining.
ไปดิดิวัดเพิ่งว่าไปดิ
เฮฮันเตอร์เฮฮันเตอร์เฮฮันเตอร์
โอ้ไอ้เหี้ยมึงเดินนานจังไงแบงค์ไอ้เหี้ยเพื่อนตายห่าหมดแล้วไอ้สัส
โอ้ยลั่นลั่นลั่น
Spike down A.
โอ้ยโอ้104ไอ้สัตว์ใครแม่งให้มาดูดเลือดวะไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
สวย ต้นไม้มั้งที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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาเฮียเบา
เออเออเออ
เบาวิ่งยัดเลยวิ่งยัดเลยเฮีย
Player standing.
สวย
I would apologize to them.
แฟดสีอะไรก่อนนะคำถามอะไม่ฝั่งนู้นไม่มีแฟดไอ้สัตว์ฝั่งนู้นมีแค่บายไม่มีแฟดไอ้เหี้ย
เลน่าไงเลน่าสีเหลือง
อ๋อแพทใหม่นะมันเป็นอ๋อเออเป็นไม่ได้เนี่ยมันไม่ข่าวหรอเฮ้ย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 ยังเฮ้ย
One enemy remaining.
เอ็ดที่อะไรมึงยิงไปสามไอ้สัตว์อยู่ล่างอะอยู่เฮลอยู่เฮล
Spike planted.
เฮ้ย อะไรอะ
Player standing.
ไม่เพื่อนกูเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยกูรออยู่
Last
เฮ้ยดิงโอ้โห
One enemy remaining.
ตัวนี้น่าจะ refreshing นะ refreshing มัน refreshing ไอ้เหี้ย
Don't resist.
โอ้ยเกือบตาย
โอ้ยนั่นนะ
Hi, I'm pissed.
One enemy remaining.
เนี่ยแอมพี่ตายเลยยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย
เอออุ้ย
โอ้
โอ้นั่งยิงยังนั่งยิงเฉย
ลงไปเพื่อนบุ๊บบุ๊บ
I've got your trail.
จ้ะ
And I'm still hungry.
เฮ้ย
Last player standing.
เอาเอิร์ธแย่
เออใครนะมีใครนะ
<laughs>
เอาดีเอาดีเฮีย
ไอ้เหี้ย
เอาดีเฮีย
เมาส์ไม่น้องเมา
เครื่องไม่แรงพอว่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูวิ่งยิงไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งวิ่งยิงโดนกูจังอะไรวะ
30 seconds left.
ต้องสนเดินไปห้องน้ำห้องน้ำแบบเลย เอออย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
เอิร์ธพีกเอิร์ธพีกเอิร์ธพีก เออ
Your tactics
ลงจัดอ่ะ
Ultimate is ready.
ยิงหลังโลกโลก
Who am I kidding? My knees are gonna kill after this.
โลกโลกเลย
I need a gun.
ยิงหลังไม่โลกก็ยิงข้างล่างอย่างเงี้ยไปเลย
โฟกัส
ไปเพื่อน เฮ้ยลืมสโมก
Hi! I'm pissed.
หลัง
Fire in the hole!
โอ้โดนเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนโพกยิง โอ้โหชีวิตกูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย
ทุกอย่างในการคำนวณ
Open up the sky.
One enemy remaining.
Molly.
มั่วเนี่ยอันนี้มั่วส่งมั่วส่งมั่ว
ไม่โดนนะ
ไม่มีสูตรอะส่งมั่วไอ้เหี้ย
โดนอยู่อ่ะ
นั่นไงส่งมั่วกูบอกแล้วไอ้เหี้ยส่งมั่ว
มันโดนปะมันโดน
ไม่โดนเอาเหี้ยอะไรมาโดนอะ เหลือเป็นเมตรเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ยเจอ
ไม่อยู่ขวาอีก เหี้ยกูต้องเช็คกี่ตัว
มันยังไม่โดนหัวเลยไงวะ
Spike down A. Last player standing.
Ui. เดี๋ยวเราหักขวางให้
One enemy remaining.
ไอ้ยา
กระจอกว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
แม่งร้องแล้วแม่งร้องแน่คัมเบอร์คัมเบอร์คัมเบอร์
Match
มีเมาส์มันมีเมาส์เปล่า
Single battle. Us and victory.
เอามาดิ
เล่นสายขวา
เอามาเอามา เดี๋ยววอลปิดตายไปเลย
Barrier created.
One enemy remaining.
อุ้ย
โอ้ย
I have the spike.
แฟนแฟน
10 seconds left.
10 วิ10 วิ10 วิ อุ้ย
เฮ้ย ปึ๊บกระสุน
มือมึงสั่นน่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเห็นเลยไอ้เหี้ยเอาเป้าออกจากตัวแม่งอะเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัส
โอ้ยสวยเพื่อน
There.
นี่
Last player standing.
ไปปืนมัน
Defenders win.
เกิน
ว้าวสแกนอ่ะ
Scoot กว่าเต
ทำกูคืนให้ หัวเฮ้ย
อุ้ยเวอร์
เพื่อนกูตั้งป้อมยิงอ่ะ
กูลาลิงกังกูลิง
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เบคเหี้ย
เพื่อนกูชี้ขวาเพื่อนกูชี้ขวานอนอย่างเดียวชิวๆเพื่อนกูชิว
ตายังเหี่ยวอะระดับพิกเซลอะ
ๆเอ้ยเพิ่งแค่คลิกขวารอแม่งเอาหัวมาหม่งกระสุนเพื่อนกูอะ ล่าง
One enemy remaining.
เฮ้ยเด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 
Spike down A.
ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้ว
ดีไม่โมบี
รอ
โมโมโม
30 seconds left.
เชื่อไม่เชื่อไอ้เหี้ยทัดอิชูไอ้สัตว์
โมโม
เฮ้ยเลิกสแปมนี่เหี้ยแม่เย็ด
เออเออปะนี่เออนะ
เออมันเอออะอะไรยืดอะ
วัด
เหงาว่ะ
บอมหมอ
เดี๋ยวเราข้างหลัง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 นี่ปะตัวบอมหมอบ
อมบอม
10 seconds left.
อ้าวโทษ
คะแนนน้องปลอมเฟกนิวด้วยว่ะ
เอามันเฉย
แม่งขึ้นอักษรข้างหลัง
That was good, but there is more to
เฮ้ยกูโลกเนี่ย
โลกเหี้ยอะไร
โอ้ยไม่โดนสแกน
กูย่องกูย่องหน่วยฝอยยิง เออใครทิ้งเพื่อนกูไว้สัตว์ไหว
ยัดได้เลย
Spike planted.
เฮ้ยเฮ้ย
Enemy spotted.
เฮ้ยไม้ฮัลโหลทำเหี้ยอะไร
I know exactly.
ปืนไม่นิ่งเลยวะ
มึงอะไม่นิ่งไอ้เหี้ยปืนพ่อมึงสิเดี๋ยวดูโลนะ80ตายดิไอ้เหี้ยมันวาร์ปมาแล้วถ้าตัวนั้นตัวปลอมมันก็ต้องตัวจริงแล้วแหละไอ้เหี้ย
ผมเลยผม
ตัวสองตัวอยู่ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
One
อยู่ด้วยกัน
enemy remaining.
แล้วที่เดียวกันที่นั่นเอิร์ธมัน smoke อยู่อะไอ้เหี้ยมัน smoke อยู่ไม่เห็นเหรอ
มันแทบ
เออ
Attackers win.
เหี้ยก็หันหนีเฉยกับ smoke ยังไง